ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่สี่ร้อยหก ชอนมองมาเดลีนด้วยความสงสัยทั้งหมดที่มี ทำไมเธอถึงพาภรรยาของฉันมาส่งที่โรงพยาบาลได้วีล่า นั่นก็เพราะว่า มาเดลีนกำลังคิดหาคำอธิบายตัวเองแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงสะอื้นออกมาจากข้างในห้องพักฟื้นผู้ป่วย สีหน้าของชอนเปลี่ยนไปเป็นความวิตกทันทีและเขารีบหันหลังเข้าไปในห้องอย่างไม่รอคำตอบ มาเดลีนสูดเอาลมหายใจเข้าลึกที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ก่อนจะพาตัวเองเดินเข้ามาในห้องและทำเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติไป เอโลอิสรู้สึกตัวในตอนนี้และวินาทีแรกที่เธอลืมตาขึ้นมาเธอร้องไห้ออกมาทันที ชอนเดินเข้าไปถามเธอด้วยความเป็นห่วงเป็นอะไรไปเอลลี่มีอะไรที่ทำให้คุณเศร้าขนาดนี้ ในตอนนั้นเองดูเหมือนว่าเอโลอิสจะรับรู้ถึงการปรากฏตัวของชอนในตอนนี้เธอมีดวงตาที่แดงก่ำจากการร้องไห้เงยหน้าขึ้นมองเขาภายในสายตาของเธอในตอนนี้มีความความเจ็บปวดที่ไม่สามารถเยียวยาและรักษาได้อยู่ในนั้น ทำไมสวรรค์ต้องลงโทษเราแบบนี้ชอนทำไม น้ำเสียงของเธอกำลังสั่นเครือในขณะที่น้ำตาที่ร่วงหล่นลงมาจากดวงตาราวกับไข่มุก ในสถานการณ์ตอนนี้ชอนรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นแรง คุณกำลังพูดอะไรเอลลี่อย่าร้องให้ทำใจให้สบายแล้วบอกผมมา เอโลอิสหัวเราะคิกคักกับตัวเองท่ามกลางทาโมลานของเธอและมองไปเพื่อสบตาเข้ากับสายตาชอนที่กำลังจ้องเธอแบบมีความหมายกับหน้าไร้สีบนใบหน้าเธอจากนั้นเธอหยิบจี้ในกระเป๋าออกมา ฉันเจอลูกสาวของเราแล้วชอน อะไรกันดีไปเลยคุณเจอเธอจริงๆแล้วเหรอความกังวลในการแสดงออกของชอนถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้นแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนกันเอลลี่ลูกสาวของเราอยู่ไหน ชอนกดดันเธออย่างไม่สามารถรอคำตอบได้ในขณะที่เอโลอิสหลับตาลงพร้อมกับความเจ็บปวด เธอตายไปแล้วล่ะ อะอะไรตายชอนรู้สึกโลกของเขากำลังพังทลาย แล้วพวกเราเองมีส่วนร่วมในการฆ่าเธอเอโลอิสมีสายตาสำนึกผิดมาเดลีนครอฟอร์ดเป็นลูกสาวของเรา อะไรนี่คุณกำลังจะบอกผมว่าอะไร ชอนดูตกใจมากเมื่อได้ยินคำพูดนั้นของเอโลอิส ความปิติยินดีที่เขาได้แสดงออกมาก่อนหน้านั้นกำลังแตกสลายลงไปในเสี้ยวนาทีนี้เศษของความรู้สึกยินดีมากมายนั้นกำลังแทงเข้าไปและบดขยี้หัวใจและกล้ามเนื้อทุกอย่างที่อยู่ภายในร่างกายขององค์เขา ไม่น่าแปลกใจเลยที่หัวใจมาเดลีนเองจะกระชับขึ้นด้วยความเจ็บปวดเมื่อเธอมองไปที่บุพการีที่ให้กำเนิดเธอทั้งสองจากอีกฟากหนึ่งของมุมห้อง มามาเดลีนครอฟอร์ดเป็นลูกสาวของเราเหรอชอนเบิกดวงตากว้างขึ้นด้วยความเจ็บปวดทั้งหมดบางอย่างกำลังรื้อฟื้นความทรงจำให้กับเขาในสิ่งที่เขาเคยทำเขาเคยตบหน้าเธออย่างแรงครั้งหนึ่ง เขายังเคยเตะเธอล้มลงบนพื้นเพียงเพื่อปกป้องตัวปลอมอย่างเมเรดิธ เขายังจำภาพที่เห็นในตอนนั้นว่าเธอดูน่าจะเจ็บปวดแค่ไหนในการตะเกียกตะกายเพื่อยืนขึ้น สถานการณ์ที่ดูน่าสมเพชของเธอในตอนนั้นกำลังพูดขึ้นมาเพียงในใจเขายังหาคำอธิบายไม่ได้ ทำไมเขาถึงรู้สึกเจ็บปวดมากขนาดนี้ ขาของเขาไม่สามารถทรงตัวได้อีกต่อไปแล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเมเรดิตถึงมีจี้ทองคำนี้ฉันเคยเห็นมันกับตาว่าสิ่งนี้ตกลงมาจากคอของมาเดลีนทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะอะไรกันทำไมฉันถึงเชื่อคำพูดของเมเรดิตที่ว่ามาเดลีนขโมยมันมา ฉันหาเหตุผลให้มันได้แล้วว่าทำไมโรสถึงบอกว่าลูกสาวของเราเสียชีวิตเมื่อสามปีที่แล้ว ตอนนั้นคงเป็นตอนที่มาเดลีนทิ้งเราไปใช่ไหม เอโลอิสเริ่มมีน้ำตาไหลออกมาอีกครั้งในขณะที่ความเสียใจกำลังกัดกินหัวใจเธอ โอ้ฉันภาวนาเพื่อที่จะได้เจอลูกของตัวเองตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเพื่อที่จะดุด่าและทำร้ายเธออย่างนั้นหรือฉันทำร้ายลูกตัวเองเพื่อปกป้องผู้หญิงที่น่าสมเพชคนนั้นฉันเป็นแม่แบบไหน มือที่สั่นเทาของเธอกำลังยกขึ้นอยู่ตรงหน้าเอโลอิสไม่เคยเกลียดมือคู่นี้ของตัวเองเท่านี้มาก่อน เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอใช้มือคู่นี้ของเธอตบลูกตัวเองไปกี่ครั้งเพราะเห็นแก่เมเรดิต ช่วงเวลาที่กระทันหันเช่นนี้ท่าทางของเอโลอิสได้เปลี่ยนไปเธอดูหุนหันพลันแล่นโดยการลุกออกจากเตียงและรีบวิ่งไปที่ระเบียงของโรงพยาบาล ชอนวิ่งตามเธอไปติดๆด้วยความกลัวในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเอลลี่เอลลี่คุณกำลังทำอะไร ความตายความตายเท่านั้นที่จะสามารถบรรเทาความเจ็บปวดของฉันให้น้อยลงได้ชอนคิดย้อนกลับไปสิในสิ่งที่เราเคยทำกับลูกสาวของเราเอาไว้ฉันทำไมฉันถึงไม่สามารถเป็นคนที่ตายแทนเธอ หลังจากจบคำเอโลอิสหันหน้าหนีเพื่อเตรียมตัวจะกระโดดลงไป มาเดลีนเร่งตัวเองไปข้างหน้าในขณะที่เอโลอิสที่กำลังจะตกลงไปไม่คุณแม่อย่า บทที่สี่ร้อยเจ็ด เพียงแค่เสี้ยววินาทีทั้งสองเอโลอิสและชอนได้ยินเสียงตะโกนที่มาจากทางมาเดลีน ถึงแม้ว่าความเธอตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะตามไปอยู่กับลูกสาวก่อนหน้านี้แต่เสียงเรียกของมาเดลีนทำให้เธอหันหลังกลับด้วยความตกใจและรีบถอยหลังหนีจากจุดอันตรายเมื่อได้ยินคำพูดของมาเดลีน น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอยังไร้ผู้ใดมาควบคุมในขณะที่เธอใช้สายตามองมาเดลีนผู้หญิงที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปเธอในตอนนี้เธออยู่ในอาการงง ด้วยน้ำตาที่ทอแสงสวยงามทำให้เธอได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอมีรูปร่างเดียวกันกับคนที่กำลังทำให้เธอเจ็บปวดใจอยู่ในตอนนี้ เอลลีนลูกสาวของคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณไม่จำเป็นต้องตายเพื่อฉันมาเดลีนกล่าวด้วยรอยยิ้มที่นุ่มนวล ลงมาเถอะค่ะรู้ไหมว่าคุณพ่อเป็นห่วงหมดแล้วฮืม เอลลีนเอโลอิสเดินออกจากจุดอันตรายพร้อมกับมองมาที่มาเดลีนด้วยความสงสัยในหัวมากมาย ชอนเองได้แต่กระพริบตาปริบๆให้มาเดลีนเพียงชั่วครู่ก่อนที่จะเดินไปดึงเอโลอิสเข้าไปในห้องพักฟื้นอย่างปลอดภัยจากนั้นเขาเดินไปปิดประตูระเบียง เธอคือมาเดลีนใช่ไหมเธอคือมาเดลีนจริงๆเหรอเอโลอิสวิ่งเข้าไปหามาเดลีนอย่างตั้งใจและจับมือเธอไว้ เธอกำลังพยายามมอบความอบอุ่นให้มาเดลีนในทันทีแต่ก็รู้ดีว่าเป็นมือเธอเองนั้นที่กำลังเย็นยะเยือกอยู่ในตอนนี้ ทั้งสองมองไปที่เธออย่างมีความหวังมาเดลีนยิ้มตอบด้วยความสงบว่าฉันดีใจที่คุณไม่เป็นอะไรคุณนายมอนโกเมอรี่ความขาดสติเป็นปีศาจร้ายดังนั้นอย่าให้มันควบคุมคุณได้อีกชีวิตของคุณมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เอโลอิสและชอนตกใจสุดท้ายพวกเขาก็เข้าใจสิ่งที่วีล่าพูดนั้นเพื่อที่จะช่วยเอโลอิสก็เท่านั้น ความหวังที่มีอยู่ของพวกเขาพังทลายอีกครั้งอย่างกับจากสวรรค์ลงสู่นรก ทั้งคู่รู้ดีว่ามาเดลีนได้เสียชีวิตลงจากโรคที่ไม่มีทางรักษา ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆบางทีมาเดลีนคงจะไม่จากไปเร็วขนาดนี้หากไม่ได้เป็นเพราะพวกเขาซ้ำเติมเธอครั้งแล้วครั้งเล่า นึกย้อนกลับไปแล้วทั้งสองจำได้ดีกับคำพูดรุนแรงที่พวกเขาได้เอ่ยขึ้นเมื่อมาเดลีนมาถึงงานมั่นของเจเรมี่และเมเรดิธในตอนนั้น โอ้คนเป็นแม่คนนี้ได้ประกาศบอกคนทั่วโลกว่าเธอกำลังเล่นละครอยู่และเลือดที่หยดจากปากของมาเดลีนนั้นเป็นของปลอมขณะที่เธอล้มลงกับพื้น มาเดลีนจากโลกนี้ไปอย่างถาวรหลังจากจบการแสดงให้หัวใจของพวกเขาเจ็บปวดอย่างควบคุมไม่ได้ตั้งแต่นั้น เอโลอิสไม่มีน้ำตาหลงเหลืออยู่อีกแล้วหลังจากที่มาเดลีนได้เดินออกจากโรงพยาบาล มาเดลีนเข้าใจความเศร้าโศกของการสูญเสียที่เอโลอิสกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ตัวเองก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเหมือนกันในตอนที่รู้ว่าลูกของเธอโดนฆ่า ความเจ็บปวดนั้นชวนให้นึกถึงวันที่ท้องฟ้าแตกสลายและทุกอย่างกลายเป็นสีเทาพังทลายลงตรงหน้าเธอ และแม้ว่าในตอนนี้เธอจะได้สีสันพวกนั้นมาแต่งแต้มโลกใบเดิมของเธอแล้วก็ตาม น่าแปลกที่เจเรมี่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับตระหนักได้ว่านี่เป็นการนอนหลับพักผ่อนที่เต็มที่ที่สุดสำหรับเขาในช่วงสามปีที่ผ่านมา และเมื่อกวาดมือไปรอบเตียงเขาก็พบว่าไม่มีความอบอุ่นหลงเหลืออยู่อีกด้านหนึ่งของเตียงทำให้เขาต้องโทรหาเธอในทันที เมื่อสายสนทนาถูกเชื่อมต่อกันแล้วหัวใจเจเรมี่เองได้สงบลงเมื่อปลายสายตอบกลับด้วยเสียงอันไพเราะและชัดเจน เจเรมี่วางแผนที่จะพามาเดลีนไปฮันนีมูนแต่เธอปฏิเสธเขาเนื่องจากตั้งครรภ์ ในบ่ายของวันจันทร์ที่บริษัทวิทแมน เจเรมี่เพิ่งออกมาจากการประชุมผู้บริหารที่สำคัญและเมื่อเขาออกมาจากห้องนั้นไม่กี่วินาทีก็เห็นมาเดลีนนั่งท่าสวยงามรอเขาอยู่นอกห้องประชุม แล้วเมื่อเห็นว่าเขาเดินออกมามาเดลีนรีบเดินเข้าไปหาเขาพร้อมกับปิ่นโตอาหาร ฉันลงมือทำอาหารมาให้เจเรมี่หวังว่าคุณจะมีเวลาทานอาหารด้วยกันกับฉันนะ เมื่อเห็นภาพตรงหน้าเคนและพนักงานคนอื่นที่อยู่ในห้องประชุมก็ได้พากันแยกย้ายออกไปอย่างรู้งาน มาเดลีนจับมือเจเรมี่ไว้เบาๆและเดินเข้าไปในห้องทำงานด้วยกันกับเขา นี่เป็นครั้งแรกที่มาเดลีนก้าวเข้ามาในห้องทำงานของเจเรมี่ นี่คือสภาพแวดล้อมที่เขาทำงาน บทที่ สี่ร้อยแปด หากมองไปที่กระจกใสที่สูงจรดเพดานอีกด้านหนึ่งจะเห็นริมฝั่งของแม่น้ำและในอีกด้านหนึ่งก็จะมองเห็นทุกตารางนิ้วของเมืองหลวงรอบๆด้านล่างของตึกถือว่าเป็นสถานที่ยอดเยี่ยมสำหรับสำนักงานและแน่นอนว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่คนทั่วไปจะเป็นเจ้าของได้หากว่าเพียงแค่พวกเขาประสงค์ที่จะได้มัน เธอเคยถูกขโมยสิทธิ์ที่จะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ เมื่อครั้งที่เขาเป็นสามีของเธอและเธอไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสำนักงานของเขาเขาปล่อยให้ผู้หญิงคนอื่นเข้ามาและทำตามใจอย่างที่พวกเธอต้องการ ริมฝีปากมาเดลินอตไม่ได้ที่จะกระตุกเล็กน้อยในขณะที่เธอกำลังคิดเรื่องวันๆเธอหยิบเอาอาหารที่เธอซื้อออกมาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เธอไม่มีทางสวมผ้ากันเปื้อนและทำอาหารให้เขาอีกเพราะความเต็มใจที่เธอจะทำให้แบบนั้นมันไม่หลงเหลืออยู่แล้ว เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าตอนนี้เจเรมี่กำลังอารมณ์ดีในขณะที่เขากำลังทานอาหารอยู่ข้างนอกบ้านในขณะนี้เขามีความสุขมากจนไม่สงสัยว่าเธอเป็นคนทำอาหารให้เขาจริงๆหรือไม่ แสงอาทิตย์สาดส่องในยามบ่ายของดูไบร่วงได้ส่องมาที่กระดุมสีดำที่ติดอยู่เหนือเสื้อของผู้ชายคนนี้แสงที่กระทบลงมามีความอ่อนโยนเหนือการจ้องมองอย่างมีความหมายของเขา หลังจากที่รับประทานอาหารกลางวันเสร็จเธอเดินไปปอกผลไม้ให้เขาจากนั้นแล้วเดินกลับมาที่ห้องทำงานของเจเรมี่อีกครั้งเพื่อป้อนผลไม้ที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้ว หวานไหม เธอถามด้วยรอยยิ้ม เจเรมี่พยักหน้าพร้อมกับมองใบหน้าที่อ่อนโยนตรงหน้าความต้องการในใจของเขาคือการทำให้ช่วงเวลานี้ผ่านไปได้อย่างช้าลงเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวก็ตาม ความต้องการของเขาได้ถูกขัดขึ้นเมื่อมีคนโทรเข้ามาก่อนที่เขาจะรับประทานผลไม้เสร็จมีบางอย่างที่เขาต้องจัดการในตอนนี้ทำให้เขารีบร้อนออกไปจากห้อง มาเดลีนเกือบจะใช้โอกาสนี้ในการเปิดคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเจเรมี่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของเธอได้ดำเนินต่อไปแต่หลังจากที่สำรวจดูรอบตัวเองอย่างรวดเร็วเธอต้องหยุดชะงักลงเมื่อมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ในสำนักงานของเขา แน่นอนว่าเธอจะถูกจับได้อย่างแน่นอนหากเธอยังคงดำเนินตามแผนการต่อไป เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเหลืออยู่เธอจึงเริ่มแผนใหม่โดยการทำความสะอาดจานผลไม้และต่อด้วยทำความสะอาดโต๊ะทำงานของเขา เธอจงใจปัดเมาส์ออกจากที่เดิมและเริ่มจัดระเบียบให้โต๊ะทำงานของเขาเข้าที่ใหม่อีกครั้งเธอพยายามเสาะหาข้อมูลและดูแฟ้มเอกสารภายในคอมพิวเตอร์ของเขาอนิจจาเขาล็อกหน้าจอคอมพิวเตอร์ของตัวเองเอาไว้ ในตอนนี้มาเดลีนทำได้เพียงยอมแพ้โชคดีที่เธอไม่ได้มามือเปล่า ทันใดนั้นเจเรมี่เดินกลับมาพร้อมกับมีใครบางคนตามมาด้วยสองคน มาเดลีนเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าเป็นเอโลอิสและชอนที่เป็นคนเดินตามหลังเขามา เธอยังไม่ได้บอกเจเรมี่ว่าเอโลอิสและชอนรู้ว่ามาเดลีนเป็นลูกสาวของพวกเขาหากเอโลอิสและชอนพูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าตัวตนของเธอจะถูกเก็บเป็นความลับอีกต่อไป มาเดลีนมีอาการประหม่าแต่ยังรักษาอาการโดยการยิ้มไว้อย่างสงบและทักทายพวกเขายินดีที่ได้พบพวกคุณที่นี่นายท่านและคุณนายทั้งสองแห่งมอนโกเมอรี ดวงตาทั้งของเอโลอิสและชอนพากันสว่างขึ้นเมื่อมองมาเดลีน ทั้งคู่ดีใจที่เห็นหน้าเธอ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขาสบายใจและเยียวยาสภาพจิตใจของพวกเขาได้ ยินดีที่ได้พบเช่นกันวีล่าเอโลอิสเดินไปจับมือของมาเดลีนเอาไว้ เจเรมี่ค่อนข้างผงะกับฉากตรงหน้าเขา ไปสนิทกันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เชิญนั่งก่อนเจเรมี่พูด เอโลอิสปล่อยมือของมาเดลีนอย่างไม่เต็มใจที่จะปล่อยแล้วนั่งลง เลขานำน้ำชาและของว่างมาวางไว้สองถ้วยก่อนจะออกไป ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ผมช่วยถึงมาที่นี่อย่างกระทันหันแบบนี้เจเรมี่ถามทันที เอโลอิสและชอนพากันมองหน้าก่อนที่ตัดสินใจพูดมันออกมาท่าทางของพวกเขาดูสงบเสงี่ยมเจเรมี่พวกเรามีบางอย่างที่จะขอร้องหากว่ามันไม่มากเกินไป มันคืออะไร พวกเรากำลังสงสัยว่ามาเดลีนมีของใช้อะไรเหลือทิ้งไว้ที่บ้านในตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่บ้างไหม เอโลอิสถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือในขณะที่ตาแดงก่ำ ในเมื่อรับรู้ถึงสถานการณ์ในตอนนี้มาเดลีนรู้ว่าเธอต้องหยุดเอโลอิสก่อนที่ทุกอย่างจะเลยเถิด เจเรมี่ประหลาดใจกับคำขอนั้นเขามองด้วยหางตาไปที่ผู้หญิงที่นั่งข้างๆก่อนที่จะแยกริมฝีปากออกเพื่อถามว่าทำไมอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการของที่เป็นของมาเดลีนด้วย เอโลอิสปาดน้ำตาที่ไหลอยู่บริเวณหางตาและกลืนน้ำลายพวกเราคิดว่ามาเดลีนอาจเป็นลูกสาวของเรา บทที่สี่ร้อยเก้า ช้าไปแล้วสำหรับเธอในตอนนี้มาเดลีนไม่เหลือเวลาที่จะหยุดเอโลอิสเมื่อเธอโพล่งประโยคนั้นออกไป อากาศและบรรยากาศรอบตัวนิ่งลงไปพักหนึ่งมาเดลีนมองดูปฏิกิริยาของเจเรมี่จากมุมตาสีหน้าของเขาดูซับซ้อนเหลือกินราวกับว่าเขาเพิ่งได้ยินข่าวที่คาดไม่ถึงกระนั้นเองเขาดูสงบอยู่ มาเดลีนคิดหนักอยู่ สองสาม วินาทีก่อนจะทำลายความเงียบพวกนั้นลงทั้งสองมอนโกเมอรี่คิดว่ามาเดลีนเป็นลูกสาวแท้ๆของพวกคุณอย่างนั้นเหรอ เอโลอิสจ้องเธอและพูดว่าแม้ว่าเราจะไม่มีบางอย่างที่เป็นการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดแต่ความแน่ใจของพวกเรามีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ามาเดลีนเป็นลูกสาวของฉัน น้ำเสียงของเธอฟังดูไปในทางบวกและคิดเข้าข้างตัวเองอย่างเห็นได้ชัดดวงตาของเธอเต็มไปด้วยหมอกแห่งความคิดถึงและห่วงหาในขณะที่มองไปที่หน้ามาเดลีน วีล่าตัวเธอเองมีลูกสาวใช่ไหมเอโลอิสถามขึ้นมาทันที มาเดลีนพยักหน้าใช่ ตอนนั้นที่ฉันเห็นลูกสาวของเธอที่โรงพยาบาลครั้งแรกฉันรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อลูกสาวของเธอดูคล้ายกับลูกสาวของฉันมากในตอนที่เธอเกิดมาลืมตาดูโลกครั้งแรก ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมทั้งสองถึงดูคล้ายกันนั่นเป็นเพราะว่าหน้าตาของคุณแทบจะเป็นคนคนเดียวกันกับมาเดลีนเลย หลังจากได้ฟังเรื่องที่เอโลอิสอธิบายแล้วมาเดลีนถึงกับอึ้งเพราะไม่คิดว่าจะได้ยินแบบ สิ่งที่เอโลอิสพูดเป็นความจริงเมื่อครั้งที่เธอเห็นลินลี่ในตอนนั้นทำให้เธอเลื่อนลอยไปพักหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเกือบสามสิบปีแต่แม่ของฉันก็ยังจำรูปร่างหน้าตาของฉันได้อย่างชัดเจนเมื่อครั้งที่ฉันยังเป็นทารก มีความหวานจางๆก่อเกิดขึ้นในหัวใจมาเดลีน ในช่วงเกือบสามสิบปีที่ผ่านมานี่เธออยู่โดยไม่มีพ่อและแม่ ในที่สุดเธอก็ได้รู้ว่าการที่ถูกคนที่รักเธอคิดถึงเป็นยังไงแม้ว่าความรู้สึกนี้จะถูกซ่อนไว้ในมุมลึกที่ไม่มีใครมองเห็นก็ตาม มาเดลีนกำลังครุ่นคิดอยู่เงียบๆในขณะที่ได้ยินเชิญพูดกับเจเรมี่ด้วยน้ำเสียงเชิงขอร้องว่าเจเรมี่ฉันรู้ว่านายเองไม่ชอบมาเดลีนมาเสมอในสิ่งที่คิดว่าเธอวางแผนเพื่อที่จะบังคับให้นายได้แต่งงานกับเธอ ตอนนี้นายควรรู้ว่ามาเดลีนนั้นบริสุทธิ์แค่ไหนและทุกอย่างเป็นแผนการของเมเรดิตคนเดียวเท่านั้นยิ่งกว่านั้นนี่เป็นเวลาสามปีแล้วที่มาเดลีนเสียชีวิตในตอนนี้ เมื่อเขาพูดมาถึงตอนนี้ชอนกำลังสะอึกแต่เขายังคงพูดต่อเจเรมี่เราสองคนไม่มีสิทธิ์กล่าวหานายเลยเรามาที่นี่ในวันนี้ก็เพราะเห็นว่านายสามารถช่วยเราได้เพราะครั้งหนึ่งนายเคยแต่งงานกับมาเดลีน แม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้พบกับลูกสาวของเราอีกครั้งในชีวิตนี้แต่เราหวังว่าเธอจะรับรู้ได้ว่าเธอเองมีบรรพบุรุษและมีตัวตนแทนการเป็นผีไร้ญาติที่ไม่มีครอบครัว ขณะที่เขาพูดแบบนี้เอโลอิสอดไม่ได้ที่จะหันหน้าหนีและเอามือปิดหน้าร้องไห้ มาเดลีนดึงทิชชู่ออกมาสองแผ่นยื่นให้เอโลอิส เธอเหลือบมองเจเรมี่ที่ยังนั่งเงียบและเลิกคิ้วขึ้นอย่างเศร้าโศก นายท่านมอนโกเมอรีและนายหญิงมอนโกเมอรีฉันเกรงว่าเจเรมี่จะช่วยไม่ได้ คำพูดง่ายๆที่ออกมาจากปากของมาเดลีนทำให้ความคาดหวังของเอโลอิสและชอนแตกสลาย ก่อนที่ฉันจะตกลงแต่งงานกับเขาฉันได้ให้คนเข้าไปเก็บกวาดข้าวของมาเดลีนออกไปหมดแล้วมันไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่หากคุณต้องการทดสอบความสัมพันธ์ฉันเกรงว่ามันจะไม่มีอะไรที่เป็นผล แสงแห่งความหวังภายในดวงตาของทั้งสองได้ลดหรี่ลง ทุกอย่างไม่ได้จบลงแค่นั้นเอโลอิสไม่ยอมแพ้ดวงตาของเธอกลับมาแข็งกระด้างอีกครั้ง แม้ว่าเราจะตรวจหาความเป็นพ่อแม่ไม่ได้ถ้าฉันยังลังเลอยู่อีกในตอนนี้ฉันเองไม่คู่ควรที่จะเป็นแม่ของเธอ เอโลอิสพยายามอย่างหนักหน่วงที่จะระงับความเศร้าของตัวเองเอาไว้ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นและยิ้มออกมาเล็กน้อย ขอบคุณวีล่าและเจเรมี่เราขอโทษที่รบกวนพวกคุณ หลังจากขอบคุณพวกเขาอย่างสุภาพแล้วเธอกับชอนได้พากันเดินออกไป ภายในสำนักงานขนาดใหญ่แห่งนี้เงียบลง เป็นเวลาเดียวกันกับที่หัวใจมาเดลีนได้ว่างเปล่าเช่นกัน เธอกรีดยิ้มเสแสร้งออกมาในขณะที่หันไปมองเจเรมี่ที่กำลังหลับตาราวกับว่าเขากำลังคิดพิจารณาบางอย่างคิ้วที่เหมือนดาบของเขากำลังถูเข้าหากันแน่น เจเรมี่คุณเป็นอะไรไปคุณตกใจเพราะรู้ว่ามาเดลีนเป็นลูกสาวของตระกูลมอนโกเมอรี่ใช่ไหม เจเรมี่ลืมตาสีดำสนิทที่ดูมืดมิดของเขาขึ้นมาอย่างค่อยๆก่อนจะใช้สายตาของตัวเองจับจ้องไปที่ดวงตาทั้งสองข้างที่สวยงามที่กำลังเบ่งบานด้วยรอยยิ้มของมาเดลีนทำให้เขาต้องยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน สิ่งพวกนี้ไม่สำคัญสำหรับผมอีกต่อไปสิ่งที่สำคัญสำหรับผมในตอนนี้ก็คือคุณ ไม่สำคัญใช่คนอย่างฉันมันเคยสำคัญอะไรกับนายตอนไหนกันมาเดลีนเย้ยอยู่ภายในใจแต่ก็ยังแสดงทีท่าอ่อนหวานออกมาอย่าโกหกฉันสิฉันจริงจังกับเรื่องนี้ ผมเองก็จริงจังกับสิ่งที่พูดและการกระทำเช่นกันเขาจ้องเข้าไปในดวงตาของเธอน้ำเสียงของเขาฟังดูนุ่มนวลราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิ บทที่สี่ร้อยสิบ มาเดลีนเผยรอยยิ้มออกมาคล้ายว่ามีบางอย่างอยากจะพูดแต่ในขณะเดียวกันนั้นโทรศัพท์ของเธอได้ดังขึ้น เธอมองไปที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือและเห็นว่าผู้ที่โทรมาคือเฟลิเป้ เธอกดรับสายด้วยท่าทางที่เป็นปกติและดูไม่มีพิรุธอะไรและกดวางสายเพียงแค่เอ่ยประโยคสั้นๆเพียงไม่กี่คำขอโทษนะเจเรมี่ฉันมีบางอย่างที่ต้องจัดการที่ร้านฉันต้องขอตัวไปก่อน งั้นผมจะไปหาคุณหลังเลิกงาน เกรงว่าจะไม่ได้เราไปเจอกันคืนนี้เลยดีกว่ามาเดลีนตอบกลับในขณะที่หันหลังกลับออกไปเจเรมี่คว้ามือเธอไว้ทำให้เธอต้องหันกลับมามองเขาด้วยความสงสัยในชั่วพริบตาเจเรมี่ก้มลงจูบที่ริมฝีปากเธอ จูบลา มาเดลีนตอบรับด้วยรอยยิ้มทั้งที่ความจริงแล้วเธอกำลังปฏิเสธอยู่ หลังจากที่เธอได้เดินจากไปรอยยิ้มที่มุมปากของเขาก็ได้หายไปเช่นกันและดวงตาคมกริบของเขาเลือนลางหลงเหลือไว้เพียงร่องรอยแห่งความเสียใจณตอนนี้เอโลอิสได้เปิดเผยออกมาว่ามาเดลีนเป็นลูกสาวแท้ๆของเธอข้อสันนิษฐานนี้กำลังเป็นคำตอบที่สมบูรณ์ที่สุดในคำถามที่อยู่ในใจเจเรมี ลินนี่ ชื่อนี้ได้ถูกพูดออกมาจากริมฝีปากเขาอย่างอ่อนโยนบ่งบอกได้ถึงความรักและความเสียใจที่เขามีให้อย่างสุดซึ้ง มาเดลีนเดินทางมาพบกับเบฟลิเป้เธอกำลังอธิบายให้เขาฟังในเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอและแผนการที่เธอและเขาได้ร่วมมือกัน ในคอมพิวเตอร์ของเจเรมี่ต้องใส่รหัสผ่านมากมายเพราะงั้นข้อมูลที่คุณต้องการอาจจะไม่ได้มาง่ายๆอย่างที่คุณคิด มันจะเป็นเรื่องที่ผิดไปซะหน่อยถ้าหากว่าเราได้รู้ถึงโครงสร้างและแผนผังทั้งหมดภายในบริษัทของเขาได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้นเฟลิเป้หันหน้ามาหาเธอดวงตาสีน้ำตาลอ่อนคล้ายอัลมอนด์ที่มีเสน่ห์กำลังประกายฉายแววอ่อนโยนอยู่ที่ใบหน้ามาเดลีน ผมขอพูดความจริงว่าเมื่อแผนการของเราสำเร็จผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ วันใดที่เราได้สิ่งที่ต้องการและแผนของเราลุล่วงไปได้ด้วยดีวันนั้นฉันจะกลับไปยืนอยู่เคียงข้างคุณ พูดจริงใช่ไหมที่ว่าจะกลับมาหาผมหลังจากนี้ภายในดวงตาเฟลิเป้ดูน่าสงสัยเล็กน้อยในตอนนี้ในเมื่อคุณเคยรักเจเรมี่มากขนาดนั้นตอนนี้คุณไม่มีความรู้สึกอะไรกับเขาแล้วจริงงั้นเหรอ เมื่อได้ฟังเช่นนี้มาเดลีนได้แต่ถอนหายใจพร้อมฉีกยิ้มออกมาเล็กน้อย ไม่ว่าฉันเคยรักเขามากแค่ไหนในตอนนี้ฉันเกลียดเขามากเท่านั้น สายตาของเธอในขณะนี้มองไปยังทะเลที่ไม่มีขอบเส้นกำหนดสุดลูกหลูกตา ความรักที่ฉันเคยมีต่อเขาดำดิ่งลงสู่ก้นทะเลของเอพริลฮินไปเรียบร้อยแล้วมันไม่มีวันหวนกลับคืนมาได้อีกแล้วในชีวิตนี้ ในเวลาเดียวกันของอีกด้านเอโลอิสและชอนได้ล้มเลิกความตั้งใจที่จะตามหาสิ่งของที่เคยเหลือทิ้งไว้ของมาเดลีนไปแล้วในจังหวะเดียวกันนั้นเองเขาได้รับโทรศัพท์ต่อสายตรงมาจากเจเรมี พวกเขาตกลงนัดกันยังสถานที่แห่งหนึ่งเจเรมีได้ยื่นถุงพลาสติกใบเล็กที่มีแปรงสีฟันอันหนึ่งถูกใส่ไว้ข้างในให้เอโลอิส นี่มันเอโลอิสหยิบถุงพลาสติกขึ้นมาดูด้วยความประหลาดใจและเหมือนว่าเธอกำลังจะคาดเดาอะไรบางอย่างได้พร้อมกับหัวใจที่กำลังเต้นเร็วขึ้นโดยไม่ทันได้ตั้งตัว เจเรมี่แสดงริมฝีปากของตัวเองขึ้นแล้วพูดว่านี่คือแปรงสีฟันอันล่าสุดที่เธอใช้น่าจะพอมี ดี เอ็น เอ ตกค้างอยู่บนนั้น นี่ นี่คือแปรงสีฟันที่มาเดลีนเคยใช้จริงงั้นเหรอเอโลอิสและชอนตื่นเต้นและพากันประหลาดใจ คุณสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณกับเธอได้ แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าให้วิล่ารู้เรื่องนี้น้ำเสียงของเจเรมี่แข็งทื่อแต่จุดมุ่งหมายของเขาดูจริงจังผมก็แค่ไม่อยากให้เธอเข้าใจอะไรผิดก็เท่านั้น เอโลอิสและชอนพยักหน้าพร้อมกันอย่างเข้าใจ เจเรมี่ไม่ต้องการให้วิล่ารู้ว่าเขายังมีสิ่งของบางอย่างที่เก็บเอาไว้นั่นเป็นสิ่งที่ควรเข้าใจอย่างสมบูรณ์เพราะในตอนนี้วิล่าเป็นภรรยาที่เขายอมรับแล้ว หลังจากที่ได้แปรงสีฟันอันนั้นมาเอโลอิสและชอนต่างพากันขอบคุณเขาและพวกเขาไม่รอช้าพากันไปที่สถาบันตรวจสอบทันทีเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำนับจากนี้ไปหัวใจเจเรมี่ได้เริ่มกระวนกระวาย ด้วยศักยภาพของตระกูลที่ทรงอำนาจอย่างมอนโกเมอรี่แล้วนั้นแทบจะเป็นไปได้ภายในครึ่งชั่วโมงที่พวกเขาสามารถหาทางตรวจสอบและได้รับผลการพิสูจน์ระบุตัวตนในเวลาที่สั้นที่สุด ในตอนกลางคืนเจเรมี่ที่เพิ่งเดินทางมาถึงบ้านของตัวเองได้รับโทรศัพท์จากใครบางคนเขาใช้เวลาอยู่สักพักในการมองไปยังตัวเลขผู้โทรเข้ามาอย่างไม่คุ้นตานี้และในทันทีที่เขากดรับสายน้ำเสียงตื่นเต้นของชอนก็ได้ดังออกมาจากอีกด้านหนึ่ง จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ